ซน ฮึง-มิน แก่เกินไปสำหรับพรีเมียร์ลีก พี่เพื่อนมีความเห็นกันยังไงกันบ้าง สำหรับวันนี้ฟุตบอลศาสตร์ จะพาเพื่อนไปหาคำตอบกัน ซน ฮึง-มิน อดีตนักเตะเยาวชนของ เอฟ ซี โซล ก่อนที่จะเข้าร่วมสโมสรเยาวชนฮัมบูร์ เขาได้ลงเล่นในบุนเดสลีกาเป็นครั้งแรกในคศสองพันสิบ และในคศสองพันสิบสาม ได้ย้ายเข้าสู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัว สิบ ล้านยูโร ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของสโมสร ตัวเองได้ลงเล่นให้แก่สโมสรในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองปีถัดมาเขาได้รับสัญญากับทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมดังจากพรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัว ยี่สิบสอง ล้านปอนด์กลายเป็นนักเตะเอเชียที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ ในช่วงที่ลงเล่นให้กับสเปอร์เขาทำสถิติเป็นผู้เล่นเอเชียที่ทำประตูมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และยังทำลายสถิติของซาบอมกึนในการเป็นผู้เล่นเอเชียที่ทำประตูมากที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปในคศสองพันสิบเก้า เขาเป็นนักเตะเอเชียคนที่สองในประวัติศาสตร์ที่ได้ลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อจากตำนานรุ่นพี่อย่างปาร์คจีซองกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ต่อมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ซนสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะเอเชียคนแรกที่ได้รับรางวัลรองเท้าทองคำหรือผู้ทำประตูสูงสุดประจำฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกซนได้รับการยกย่องเป็นบุคคลมีชื่อเสียงที่สุดของเกาหลีใต้และเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของวงการกีฬาเกาหลีในปัจจุบันในคศสองพันยี่สิบสอง เขาได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในอันดับสามของผู้ทรงอิทธิพลในเกาหลีใต้ และในเดือนมิถุนายน คศสองพันยี่สิบสอง ยุนซองยอน ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ได้มอบเหรียญเชออนยองให้แก่ซนซึ่งเป็นเหรียญเกียรติยศสูงสุดของวงการกีฬามอบให้แก่พลเมืองเกาหลีใต้ ในปัจจุบันคงจะหลีกหนีไม่พ้นกับคำถามที่ว่าซน ฮึง-มินแก่เกินไปหรือเปล่าสำหรับพรีเมียร์ลีกมีหลายคนมองว่านี่ถึงเวลาที่ทีมอาจจะต้องปล่อยซอนสักทีหลังจากที่ปัจจุบันเขามีอายุ สามสิบสอง ปีแถมสภาพร่างกายก็ไม่ดีเหมือนเก่าอีกจนอาจจะไม่สามารถช่วยทีมแบบยาวๆได้แน่นอนเรื่องนี้ที่ว่าซนควรได้อยู่กับสเปอร์ต่อไปหรือไม่คงขึ้นอยู่กับความเห็นของแต่ละคนแต่สำหรับผมฟุตบอลศาสตร์ เราทำได้เพียงเสนอข้อมูลบางอย่างเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจของแต่พี่ๆเพื่อนๆครับ เริ่มจากการทำประตูซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของนักเตะในตำแหน่งกองหน้ากันก่อนในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ที่เพิ่งปิดฉากลงซนทำได้เพียง สิบเอ็ด ประตูจาก สี่สิบหก นัดที่ลงทำการแข่งขันซึ่งนับเป็นซีซั่นที่เขาทำประตูให้สเปอร์น้อยที่สุดเป็นอันดับสองโดยอันดับหนึ่งนั้นเกิดตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก หรือซีซั่นแรกที่เขาอยู่กับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองโดยในฤดูกาลนั้นทำได้เพียง แปด ลูกจากการแข่งขัน สี่สิบ นัดในทุกรายการหากนับเฉพาะการเล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดซนยังมีค่าเฉลี่ยในการยิงตรงกรอบเพียงแค่ หนึ่งจุดศูนย์ ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีเท่านั้นซึ่งถือเป็นตัวเลขที่แย่ที่สุดเป็นอันดับสองของเขาในการเล่นให้สเปอร์รองจากฤดูกาล สองพั ยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามซนก็มีส่วนช่วยทีมในด้านการผ่านบอลดีที่สุดในซีซั่นล่าสุด เขามีค่าเฉลี่ยในการแอสซิสต์ต่อนาทีในพรีเมียร์ลีกอยู่ที่ ศูนย์จุดสามแปด ครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ดีที่สุดในสีเสื้อของสเปอร์ นอกจากนี้เขายังมีค่าเฉลี่ยในการสร้างโอกาสทำประตูจากจังหวะ open play อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที โดยถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดเป็นอันดับสองในการเล่นให้สเปอร์เช่นกัน หากเจาะลึกลงไปจะพบว่าเขาสร้างโอกาสทำประตูในช็อตที่มีโอกาสเป็นประตูสูงถึง ศูนย์จุดหกแปด ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที กับการเล่นในลีกล่าสุด ซึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นล่าสุดเขาเป็นรองแค่บุกโยซาก้า ดไวท์แม็กนิว เดวินเดอบอย และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ในด้านนี้ หากนับเฉพาะคนที่ลงเล่นอย่างน้อย หนึ่งพัน นาที แน่นอนว่าช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นช่วงซัมเมอร์ที่สำคัญต่อทั้งซน ฮึง-มินและสเปอร์ ภายใต้การคุมทีมคนใหม่ของโทมัสแฟรงค์ซึ่งการตัดสินใจเรื่องอนาคตของแข้งเลือดโสมขาวก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเส้นทางของทีมได้เหมือนกัน และเพื่อนๆพี่ๆมีความเห็นกันยังไงครับ ซน ฮึง-มินยังคงไหวไหมในพรีเมียร์ลีก ยังมีความสำคัญไหมกับทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ฝากกดติดตามด้วยอยากให้ฟุตบอลศาสตร์พูดถึงใคร หรือทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาครับ แล้วเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ